เจาะเบื้องหลังสนามบินเตโช ความภาคภูมิใจของกัมพูชา นี่คือความภาคภูมิใจและประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา สมเด็จเตโชฮุนเซนประธานวุฒิสภา และผู้นำตลอดกาลของกัมพูชา รวมถึงยังเป็นผู้ที่เปลี่ยนชื่อ ความภาคภูมิใจครั้งล่าสุดของกัมพูชานี้ จากสนามบินนานาชาตินิวพนมเปญไปเป็นสนามบินนานาชาติเตโชกรุงตราคเมา ซึ่งคาดว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 30 ล้านคนต่อปี รวมถึงพุ่งชนเป้าหมายส่งเสริมการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนเพื่อยกระดับประเทศกัมพูชา ให้ก้าวกระโดดไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูง หรือประเทศที่มีรายได้ 12,536 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 390,000 บาทต่อคนต่อปี ภายในปี 2050 หากแต่กว่าที่จะกลายมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าความภาคภูมิใจ และประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา ตามนิยามของฮุนเซนนั้น สนามบินนานาชาติเตโชกรุงตาคเมา ต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคอะไรกันมาบ้างนะ วันนี้เราลองไปสำรวจความพยายามฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายที่ว่ากันดู